If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมไอตีปาจอยนะอยู่กับ2 iwinr ค่าย PG อีกเช่นเคย มาเราก็มาดูกันเวลาเหมือนเดิมเลยนะผมแกรนแจ็คพอตกลุ่มแจ้งเกมตามช่วงเวลานะ ก็อยู่ในช่วงเวลา 23:01 นะครับผมก็จะมี2เกมนะพวกเทเราเล่นไปแล้วก็จัดแม่ค้ากันต่อเลยละกันนะผม ยาวๆกันไปก็ใครที่อยากรู้ช่วงเวลาเข้าพูดคุยกันในกลุ่มแลกเปลี่ยนเทคนิคต่างๆนะครับแคปโชว์กันว่าใครแตกดีแตกไม่ดีนะ ก็นะลิงก์อยู่ที่เมนแรกใต้คลิปนะครับผม มหัศจรรย์แม่น้ำไทยนะครับวันนี้ป้าจะแจกอะไรแล้วหรือเปล่าป้าสุด แบบเขาเรียกว่าอะไรวะป้าสายเปย์ วันนี้จะได้เปย์หรือเปล่านะก็มาดูกัน ไม่นับเหนือให้เล่นตามนะบอกก่อนดูว่าเขาบันเทิงจะดีกว่าปกมา300นะผม ก็ขออนุญาตเช็ค bet 5 บาทกันเลยนะ bet สูงนิดนึง ทุน300ยาวเหยียดและยาวเหยียดยังไงครับผมขาโนงขานามายังไงเลข10ขอแบบ ไหลๆเลยป้าขอแบบก้อนๆนะครับผมดอกเดียว20,000อะไรแบบนั้นนะโหดจัด คือเราต้องหยอดให้ติดนะครับผมเราต้องยอดนำข้าวต้มให้ติด bet 30 bet 100อะไรแบบนี้นะจะแจ่มมากเลย ก็มาดูกันว่าจะขึ้น10K หรือว่าจะขึ้นแค่นิดหน่อย นะอาทิตย์ได้แล้วกันวันนี้จะดูก่อนว่ามันจะแข็งหรือเปล่านะแต่ดูท่าทางแล้วน่าจะแข็งอยู่ แข็งอยู่หรือเปล่ายังไงป้า แจกเคไปก่อนเลยเมื่อกี้ เลยเรื่องเรียงตอนนี้24หมุนและสัตว์ ไวเกินบางทีโอเคมาไอ10ไอ10ต่อแล้ว โอ้โห ช่างเงียบเหงาและวังเวง เหมือนรอพี่อยู่ที่ท่าน้ำทุกวันจะว่านี้โอ้โหป้าเงียบเกินแล้วบางที แวะคุยกันก่อนป้าฮัลโหล โหเก้าอี้ก็ดังเอ็ดอาร์ตเอ็ดอาร์ตเหลือเกินขยับตัวไม่ได้เลยฮัลโหลพุดปาดพุดปาดยังไงเพื่อน ฮึบ โจะโอ้โหอะไรแต่เงียบปานนั้นวะเนี่ยเพื่อน เกินปุยมุ้ย โอ้โหเหลือ100แล้วเอาไงดีวะ หรือว่าเราหยอดแบบ bet สูงเลยไหมเหมือนจะแข็งๆนะท่านผู้ชมนะผมเราต้องหาจังหวะเข้าให้ได้แค่นั้นก็พอ แต่ว่าไหลไปแล้วว่ะไหลไปแล้วว่ะยังไง โอ้โหน่าจะเพิ่มเมื่อกี้นะผมเมื่อกี้มันจะมีจังหวะอยู่ช่วงนึงที่มันแข็งๆนะผมแล้วก็ต้องหาจังหวะเข้าให้ดี เนี่ยเข้าแล้วว่าแต่ว่าไม่ได้เพิ่มอ่ะเสียดายมากเลยถ้าเพิ่มสัก30เนี่ยคือแตกแบบหูจงหูชี่กันเลยมึงดูดิ มึงดูมันไหลมึงดูมันไหล โอ้โหพาจัดกู เขาเรียกว่าใจไม่ถึงเมื่อกี้ มันเหลือ100ได้ไง ไปเพื่อนยาวๆไปเราหาจังหวะกันต่อมาเพื่อน สวบเข้าไปลูกกระสวบไปลูกกระสวบกระสวบไปหนึ่งทีเงียบ แล้วมันกลับมา วนลูปเดิมแน่เลยกูว่า สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างเลข10เลข10ต่อแล้วโอ้โหป้า บางทีป้าก็เกินไปนะ ไอเคลูกไอเคไอเคแล้วยังไงโอเคไอคิวไอคิวมาเป็นเพื่อนไอคิวเป็นเพื่อนแล้วไงผักกาดผักกาด เอ้ยไม่ผักกาดเฮียอะไรคะนะพูดผิด มาม่วงเปรี้ยว มาม่วงเปรี้ยวนี่แหละขานาฟาดหน้าไปหนึ่งทีแตกวายช่องที่2ช่องที่2ติดเคบวก10จังหวะนี้วิบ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  ตามมือเข็มแต่ดีจังหวะนี้ฮัลโหลเลยไอ้มะนาวแก้เปรี้ยว โอ้ยมะนาวหรือมะม่วง <laughs> มะม่วงเปรี้ยวนะพูดผิด โอ้โหมันไหลอยู่นะแต่หลายทีนิดทีหน่อยย่อยๆเยี่ยมๆแม่งเอ่ย131ยอด30หรือว่า10ดี10ก่อนละกันนะครับผม เหมือนว่ามันเพิ่งไหลเมื่อกี้ลองหาจังหวะดีๆมันบอกยากนะต้องใช้ความรู้สึกต้องใช้ใจ ขอแบบนี้ไม่ต้องใช้ใจเล็กน้อยถึงปานกลางนะ ไป กาโซบเข้าไปลูกกาโซบไปหนึ่งที ง่วงเหลือเกินกูจังหวะนี้ หาวไปหนึ่งทีนะครับผมเมื่อกี้ เงียบเกินไงเงียบไปกูจะหลับแล้วเนี่ยจังหวะนี้ ปั่นแบบลายตาเหลือเกินหมุนอย่างเดียวไม่มีอะไรแสงให้มันแรงแทงตากันเลยโอเคมาเฉยพอพูดปุ๊บชมพู่บวกมะม่วงมะม่วงบวกคะน้าคะน้าแตกไวช่องสามช่องสามยังไงต่อ โอเคเพื่อนหรือเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดไหมหักเหลี่ยมโหดก่อนนะท่านผู้ชมโอ้ชมพู่บวกมะม่วงเปรี้ยว แต่ ยังไงเพื่อนไอเอต่อแล้วโอ้โหคือมันไหลจัดนะบางที อยู่ๆก็มา แล้วก็อยู่ๆก็หายนะไลน์ไม่ตอบด้วย รอบนี้คือมาแล้วว่ะลองหยอด30ดูนะครับผมเผื่อมันจะติดสักที2ที3ที หรือ4ทีก็ได้ไม่ว่ากัน <laughs> โลภเหล่ากูโอเคฟรีแรก ฟรีแรกบ้ากูมาแล้ว4หน่วย4หน่วยปลายแถมก่อนขึ้นฟรีด้วยท่านผู้ชม ป้าว่าเอาไปช้อปปิ้ง80นะที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกจัดไปอีก2วัน เคลือบทองกันก่อนเคลือบทองกันก่อนกูเสียหมุนด้วยนะเนี่ยเวลาเคลือบทองเนี่ยท่านผู้ชม เขาแบบไหลๆลูกไหลๆเลยป้าครับผมป้าเบรกก่อนป้าโอ้โหไม่จอดกูเลยนะผมกูเรียกกวักมือใต้วงแล้ววันนี้ ไอเจแล้ว โจ๊ะเข้าไปม่วงเปรี้ยวนะครับผม ตื้นแล้วกูตื้นแล้วจังหวะนี้โอเคโอเคไอ10ต่อแล้วไงไอสองไอสองไหมลูกโอ้โหไอคิวมาแทนจังหวะนี้ยังไงไอเอบวกเจตัว โคตรจะถูกเลยเจเนี่ยมาบ่อยจัดประหลัดบอกกันเลยนะผม อีอย่างกันนี่ วนๆอยู่ที่500 500 ถึง 200 วนๆไปวนมานานแล้วนะตอนนี้ คือยอดไม่ติดกันเลยจริงๆอยู่ค่อนข้างที่จะเวกากกันเลยทีเดียวเชียวนะตอนนี้นะขึ้นลงๆเฮ้ย ต้องนวดให้นิ่มซะแล้วว่ะเพื่อนเราลองวัดดวงกัน30ไปแล้วกัน เพื่อนมันติดสักทีสองทีนะผมเพราะ bet 30นี่มันสตาร์ทคูณแพงเท่าตัวเลยนะ กับ bet 30ไอ้กับ bet 10 บาทไม่ผิด เฮ้ย ป้าครับผม ให้อภัยป้าแล้วป้ามาเฉยว่าเพื่อน เอาดีครับผม12นี้ว่ายังไงป้าต้องให้อะไรจังหวะนี้เคลือบทองไปเคลือบทองไปป้า ขอเคลือบสวยๆนะผมแล้วก็ซุ่มดีๆจังหวะนี้ปลาเบอร์โอ้มาแล้วเคลือบทองกูช่องแรก ไอเอไอเอไอเอเอมาโอ้โหไม่มาเฉยช่อง2เมื่อกี้ ถ้าแตกวายนี่คือสวยจัดเลยเมื่อกี้นะผมเสียดายมากโอ้โหโชว์น้องชมพงชมพู่ เอ้ยไม่ใช่น้องอัญชันฉันและเธอ ไม่มากันเลยวันนี้ อ่ะเฮ้ยเลข10มาเรียงรายและลายล้อมยังไงไอเจตัวถูกแต่มาบ่อย แล้วก็เงียบไปเลยนะครับผมอยากได้ตัวแพงๆสักตัว2ตัวก็ยังดี พูดมากพูดมากฮัลโหลพูดมากแล้วจังหวะนี้ไอเจมาอีกแล้วไอเจมึงมาบ่อยเกินเพื่อนเจ มึงให้ตัวอื่นมาแทนบ้างก็ได้นะสลับสับเปลี่ยนกันบ้างบางทีโอ้โหโคตรเกลือดอกนี้ 196.50 สตางค์นะผม อะไรกันวันนี้ เวกากจัดประหลัดบอก โชว์พึมๆต่อว่ะ10 บาทเลยละกันเพื่อน หมุนๆไปหมุนๆไป เออ โอ้โห นิดเดียว ไม่มาวะเพื่อน ไป10 บาทก่อนนะท่านผู้ชม คือไม่ไหวจะเคลียร์เหมือนกันเมื่อกี้ หยอดไม่ติดเลยนะผม คือหยอดติดขึ้นฟรีนะแต่ไม่จ่ายแค่นั้นแหละปัญหาโอ้โหทำไงดีวะกูจังหวะนี้ กลับมา300อีกแล้วนะเวนรกจริงๆวนไปวนมาสลับสับเปลี่ยนไอ้เหี้ยเอ้ย ขึ้นลงลง แล้วก็เงียบต่อไปเลย ตอนนี้เฮียได้30ติดเฉย30ติดเฉยยังไงหยอดติดแล้วกูจังหวะนี้ขอแตกหนักๆได้ไหมป้าฮัลโหลมะม่วงเปรี้ยวมามะม่วงเปรี้ยวอยากมีวายมีวายติดเจเข้าไปเจติดใจไปดิเพื่อน ยังไงต่อโอ้โหผักกาดบวกปลาหมึกข่าวๆเค็มๆกรอบๆเค็มๆกันเลยทีเดียวเชียวจังหวะนี้ไอเอต่อแล้วยังไงไอเจบวก10โอ้โหเจมาอีกแล้วมึงมาบ่อยเกินไอเจพักก้อนพักก้อน โอ้ my god ชมพู่น้องผู้บวกน้องคณะกูมาแล้วจังหวะนี้ the best single กันเลยทีเดียวเชียว เท่าไหร่วะ1194นะครับผมโอ้โหเอาเรื่องจัดมา30ไปอีกหนึ่งที จังหวะนี้เฮียว่ามันต้องเริ่มที่จะมาแล้วหรือเปล่าหรือว่ายัง นี่กูนวดอยู่นานแล้วเป็น10 นาทีแล้วกูเล่นจะ10 นาที กาโซวบเข้าไปลูกกาโซวบเข้าไปไอชมพงชมพู่ชมพงชมพู่แล้วไอเจบวกเคบวกน้องอันฉันฉันและเธอปลาหมึกมามีวายเชื่อม3 2 2 3ยังไงต่อเพื่อนไอเอเต็มจอไปหนึ่งที แสงแรงทะแยงตาเหลือเกินนะผมดอกนี้นะผม 2,000 กว่ากันเลย ไหลแล้วว่ะ ซื้อฟรีนะท่านผู้ชมนะ ถ้า bet 30มา 2,205 นะครับถ้า bet 40นี่ 3,000 วัดกันเลยไหมวัดกัน 3,000 กันไปเลยดีกว่าครับเอาให้สุดนะครับไหนๆก็หมุนไม่ขึ้นแล้ววัดดวงกัน วัดดวงกันไปซะเลยนะกับฟรีสปินนี้ ไหนๆมันก็ไม่ค่อยขึ้นให้กูแล้วข้างนอกกูขอซื้อเองแล้วกัน 3,000 นี้จะมีอะไรให้หรือเปล่านะครับป้า มาดูกันมาดูกัน ขอ 5K พอแล้วไม่โลภไปตอนนี้ไม่ไหวแล้วผมง่วงเหลือเกิน กลัวป้าเล่นกูแล้ว โจะ โชะชึมชึมโจะชึมชึมโอ้โอเควายสวยด้วยครับผม2 3 2 3มาติดน้องชมพู่อาริยาชมพู่อาริยาติดอะไรต้องอ่านฉันฉันและเธอบวกน้องกะหล่ำปงกะหล่ำปีผักกงผักกาดอะไรก็ไม่รู้ยังไง คณะพูดผิด กะหล่ำปีเชย 3,900มาอีก100เดียวอีก100เดียวโอ้โหเขาไม่แถม100เขาแถมพันเนี่ยใครต่อไอเอมาต่อ768จังหวะนี้ลูกเจมาคำนวณต่อเนื่องคูณ9จังหวะนี้คูณ10ไปแล้ว320มันมาทีหลังดังกว่าหัวเราะที่ล่างดังกว่าเป็นยังไงเล่าไอ้ป้ากูเหมาร้านมึงเลยแล้วกันวันนี้ ขออีกสักทีได้ไหม ทีเดียวจริงด้วย ทีเดียวจริงด้วยฮัลโหล มีด้วยครับผมโอ้โหนิดเดียว จะบอกว่าหมดแม็กแล้ว หมดแม็กหรือยังป้า ดอกสุดท้ายว่าอีหยังกัง อีหยังกังวะ โอ้โห แต่โคตรมันโคตรมีนะครับผมได้ไปทั้งหมด 6,900 เพราะกำไรมาเท่าตัวหนึ่งเลยนะครับผม โอเคครับผมก็เป็นว่าได้มา 7,800 นะผมใครที่อยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้ก็นะลิงก์อยู่ที่เมลแรกใต้คลิปเลยนะผม ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เกียร์นะกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนเลยแล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็รอชมกันได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย